สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoPulse ช่องของคนรักยานพาหนะทุกชนิดวันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวของเครื่องบินรบอเนกประสงค์ Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด Felon ที่ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดนวัตกรรมด้านการบินของโลกจากรัสเซีย เครื่องบินรบรุ่นนี้เป็นตัวแทนความล้ำสมัยในสายการผลิตสุคอยและมีการพัฒนาใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่ทรงพลังและล้ำหน้าอย่างแท้จริง เรามาดูกันว่าอะไรทำให้ Su ห้าสิบเจ็ด โดดเด่นและน่าตื่นตาตื่นใจได้ขนาดนี้ Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด Felon รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการอัปเกรดในหอลายจุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Saturn Idilie สามสิบ Generation ล่าสุดที่ให้พลังขับเคลื่อนสูงยิ่งกว่าเดิม ไม่เพียงแต่ความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้ถึงระดับมัค สองจุดศูนย์ เท่านั้น แต่ยังมีความสามารถในการหลบหลีกที่เหนือชั้น เพิ่มเติมด้วยการปรับปรุงเทคโนโลยีเพื่อลดการตรวจจับเรดาร์ ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญสำหรับการรบในยุคปัจจุบัน นอกจากนี้ Su ห้าสิบเจ็ด ยังเพิ่มระบบ เอ ไอ อันชาญฉลาดที่ช่วยให้นักบินสามารถวางแผนและปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้ในเวลาจริง ในแง่ขององค์การใช้พลังงาน Su ห้าสิบเจ็ด ได้รับการออกแบบให้มีความประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยการปรับปรุงเครื่องยนต์และโครงสร้างที่ลดแรงต้านอากาศ ทำให้มันสามารถบินได้ระยะทางไกลกว่าเดิมโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเพิ่มเติม สิ่งนี้เป็นข้อได้เปรียบสำคัญสำหรับการปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกลหรือยาวนาน เมื่อมองเข้าไปที่ภายใน Su ห้าสิบเจ็ด มีห้องนักบินที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาด เน้นความสะดวกสบายและการใช้งานง่ายสำหรับนักบิน ทั้งยังมีการเพิ่มพื้นที่สำหรับเก็บสัมภาระเพื่อรองรับภารกิจที่ต้องใช้เวลานาน ความทันสมัยยังปรากฏในระบบ Infotainment ที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายแบบเรียลไทม์เพื่อให้นักบินได้รับข้อมูลสำคัญตลอดเวลา สำหรับความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือ Su ห้าสิบเจ็ด ได้เพิ่มเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ช่วยป้องกันความผิดพลาด รวมถึงเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายในทุกสภาพอากาศ ท้ายที่สุด Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด Felon คือเครื่องบินรบที่ผสานทั้งพลัง ความเร็วและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวมันแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าที่น่าประทับใจในวงการการบินและการทหาร หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AutoPulse เพื่ออัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับยานพาหนะทุกประเภท ขอบคุณที่ติดตามชมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ